สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีกับผู้รับชมทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Mindiary tarot ค่ะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นอีกพลังงานหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะเป็นคลิป random ค่ะ จักรวาลนะกำลังจัดสรรปาฏิหาริย์ใดเข้ามาสู่ชีวิตคุณเบื้องหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะสำหรับพลังงานนี้ ใครที่ผ่านเข้ามารับชมนะคะ ก็สามารถรับฟังเป็น guideline แนวทางเรื่องราวพลังงานดีๆและเป็นพลังงานบวกให้กับคุณได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากเปิดเช็คพลังงานให้กับผู้ที่มารับชมกันก่อนเลยค่ะนะขอดูพลังงานของเพื่อนๆนะคะ โอเค ใบแรกค่ะเป็นไพ่6ถ้วยนะ เพื่อนๆของเราอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนเนาะดูเหมือนช่วงเวลานี้เพื่อนๆของเราเนี่ยอาจจะมีการรำลึกถึงเรื่องราวอะไรวานๆนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆสมัยอดีตก็ได้นะคะ ออกแนวเป็นการนึกถึงแบบทบทวนนะคะทบทวนหรืออาจจะเป็นการคิดถึงใครบางคนในช่วงเวลาอดีตอย่างนี้ก็ได้นะในลักษณะนี้นะคะ9ไม้เท้านะรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยคุณมีการเหมือนกับว่า มีอะไรที่สลักสำคัญน่ะก็เร่งทำอะค่ะเร่งโฟกัสน่ะในลักษณะนี้เนาะบางทีการที่คุณได้คิดอะไรย้อนกลับไปในเรื่องราวอดีตเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับนำมาซึ่งให้เราเนี่ยได้เกิดการคิดได้บางเรื่องบางอย่างมากขึ้นแล้วก็นำมาสู่การพัฒนาตัวเองในปัจจุบันอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆของเราอาจจะเป็นแบบนี้อยู่ก็ได้นะมันอาจจะเป็นการที่เพื่อนของเราเนี่ยตอนเนี้ยคุณกำลังมีเรื่องสำคัญสิ่งต่างในชีวิตนะคะที่เหมือนกับว่าต้องพัฒนาต้องก้าวต่อไปข้างหน้านะคะแต่เพียงว่ามันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างในช่วงเวลาอดีตนะที่เพื่อนของเราเนี่ยยังต้องการที่จะทบทวนนะเพื่อได้รับคำตอบนะกับอะไรบางอย่างบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่อยู่ๆวันดีคืนดีคุณอาจจะนึกถึงสถานการณ์เหตุการณ์บางอย่างในอดีตแล้วก็ทำให้เพื่อนๆของเราเนี่ยได้เกิดการเข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้นน่ะกว่าในตอนนั้นที่คุณอยู่ในช่วงเวลาอดีตณเหตุการณ์นั้นน่ะในลักษณะนี้นะคะแล้วพอสิ่งเนี้ยที่คุณคิดได้เกิดขึ้นได้นะคะบางส่วนบางความรู้หรือการได้รับรู้ตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะนำมาซึ่งทำให้คุณเนี่ยมีการพัฒนาอะไรที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะโดยที่9ไม้เท้าเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยอาจจะมีอะไรที่รอคอยอยู่นะคะนะรอให้มันเป็นไปด้วยดีขึ้นหรือรอผลลัพธ์ดีๆอะไรให้มันเป็นไปอย่างที่ใจข้างในคุณหวังไว้อย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นพลังงาน energy ที่คุณรออย่างเดียวอะแต่มันเกิดจากการที่เพื่อนๆเนี่ยก็ทำในปัจจุบันไปด้วยนั่นเองนะคะอ้อ เด็กถือถ้วยนะคะ Princess of Chalice เนาะ อันนี้เนี่ยก็สื่อถึงว่าพลังงานของเพื่อนเนี่ย เหมือนกับ คุณมีการเปิดรับสิ่งต่างๆใหม่ๆมากขึ้นนะ โดยเฉพาะมันจะต้องเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยเกิดมีความสุขใจมากขึ้น มีความจรรโลงใจมากขึ้น หรือแบบมีพลังงานด้านบวกทางอารมณ์ทางความคิดมากขึ้นในลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็เลยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆของเราเนี่ย หาอะไรใหม่ๆที่เป็นการเติมเต็มความสุขตัวเองเช่นกันในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ มันอาจจะเป็นการที่คุณน่ะเรียนรู้จากอะไรบางอย่างในอดีตอะที่คุณ รักตัวเองไม่มากพอก็ได้นะ คุณอาจจะเรียนรู้จากเหตุการณ์อะไรบางอย่างในอดีตที่ทำให้คุณได้รู้ว่าในที่ผ่านมาเนี่ยคุณรักตัวเองไม่มากพอนะคะ ตอนนี้คุณก็เลยเหมือนกับว่าทำสิ่งต่างในชีวิตเนี่ยให้เป็นไปในแนวทางที่คุณส่งเสริมตัวเอง คุณรักตัวเองนะคะ ในลักษณะนี้เนาะ แล้วก็7ถ้วยนะคะ ใบนี้มองว่าเพื่อนๆของเราตอนนี้มีเสน่ห์ออร่ามากเลยนะ เรียกได้ว่าอยู่เฉยๆเนี่ยก็มีแนวโน้มได้นะที่จะมีคนมาจีบมาชอบคุณนะคะ นะพลังงานนี้ หรือใครบางคนในที่นี้ถ้าคุณมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วที่คุณรอคอยอยู่นะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความห่างไกลจากคนคนนี้ค่ะนะอยู่ในช่วงสถานการณ์มีความห่างไกลกับคนคนนี้ แต่ว่า ต่างคนต่างมีความมั่นคงต่อกันเนาะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างโฟกัสในชีวิตตัวเอง หน้าที่การงานสิ่งที่สำคัญนะคะ คุณก็เหมือนกับอาจจะดูแลตัวเองไปด้วยนะคะ รอวันที่จะ ได้เจอกับเขานะ รอวันที่จะเหมือนกับได้ ลงเอยอะไรต่างๆที่ลงตัวมากกว่านี้กับคนคนนี้ที่คุณรอคอยก็ได้นะ 2ดาบนะคะ 2ดาบใบนี้ แต่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่แบบเพื่อนของเราอะดูเนื้อหอมนะช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะมีคนที่อยากจะชนะใจคุณมากกว่า 1-2 คนเลยนะ ที่เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆในตอนนี้นะคะ นะ หรือบางคนถ้ามีคนที่คุณรอคอยอยู่ในใจนะคะ แต่ก็มี คนใกล้ตัวเนี่ยพยายามที่จะ มาทำให้คุณหวั่นไหว มาทำให้คุณลองพิจารณาใหม่ไหม ลองดู ลองเลือกที่จะมองเขาบ้างอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นได้ด้วยเหมือนกันเนาะ คือต้องใช้คำว่า ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในสถานการณ์ไหนอะค่ะ ดูจะ เป็นที่ต้องการอะ ดูมีเสน่ห์ ดูมีออร่านะคะ แก่ผู้คนรอบตัวของคุณอย่างมากเลยนะ แล้วก็ ถ้าหากใครที่มีเหมือนกับความสัมพันธ์เป็นแบบ long term relationship เนาะ มีความห่างไกลกันอยู่นะคะ หมอมายมองว่ามันมีในเรื่องของการที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะ แม้ว่าจะห่างไกลเนี่ยแต่ดูใจอะใกล้กันนะคะ มันมีความนึกถึงคิดถึงกันอยู่เสมอ แล้วก็ดูจะรอคอยกันนะคะ เก้าไม้เท้าเนี่ยคือการรอคอยอะที่จะได้มาพบเจอกันได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ ในลักษณะนี้นะ ต่อให้มีใครคนอื่นที่พยายามจะ มาเข้าหาหรือแทรกแซงนะคะ ตัวคุณหรือฝั่งเขาเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะ สั่นคลอนไปได้นะคะ ด้วยความรักที่คอยคิดถึงกันอยู่เสมอเนาะมันเหมือนอาจจะเป็นได้ว่ามีช่วงเวลาอดีตที่น่าจดจำอย่างมากนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ มันเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งแน่นแฟ้นมากๆ โอเค อันนี้ก็เป็นพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆนะคะ นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะสำหรับพลังงานวันนี้จักรวาลจะจัดสรร ปาฏิหาริย์ใดนะคะ เข้ามาสู่ชีวิตเพื่อนๆเร็วๆนี้ค่ะ เรามาดูกันเลยนะหมอมาจะขอใช้เป็นสำรับนี้นะคะ เพิ่มเติมนะเพื่อนๆอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุลมด้วยเมถุนตุลกุมนะคะ นอกนั้นก็เป็นได้ทุกธาตุทุกลัคนาราศีเช่นเคยเนาะ มาดูกันเลยนะคะ ใบแรก อัศวินถือเหรียญนะคะ ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็มี อัศวินถือไม้เท้านะคะ จักรวาลนะกำลังจัดสรรปาฏิหาริย์ใด ให้เข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะเร็วๆนี้ มีไพ่เดทนะคะ จะมีการ สิ้นสุดนะคะกับเรื่องราวอะไรบางอย่างเนาะ โอเค อุ๊ยเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ดูมันจะเป็นการสิ้นสุด นะคะ จบในเรื่องของการรอคอยบางเรื่องบางอย่าง นะคะ ในลักษณะนี้เนาะ เรามาดูกันที่ใบแรกเลยนะคะสำหรับอัศวินถือเหรียญเนี่ย บอกเลยว่า มันเหมือนกับอันนี้หมอไมค์มองว่าเป็นผลลัพธ์อะไรที่คุณกำลังรอให้มันเกิดขึ้นอยู่นะ โดยอาจจะเป็นทิศทางในด้านของการเงินนะคะ เนี่ยจักรวาลนะกำลังจะจัดสรรปาฏิหาริย์สถานการณ์นะคะ การเงินที่ดีขึ้นให้กับคุณ ในเร็วๆนี้นั่นเองนะสำหรับพลังงานนี้นะคะ โดยมายมองว่าสถานการณ์การเงินเนี่ยมันก็จะเกี่ยวเนื่องด้วยนะเกี่ยวกับด้านการงานนะคะ อาจจะเรียกได้ว่าในช่วงเวลานี้นะเพื่อนๆของเราเนี่ยมีความต้องการเดินหน้าไปสู่หนทางไหนทำสิ่งใดนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะ มันเหมือนกับว่าจะเป็นเส้นทางเป็นสิ่งที่นำพาคุณเนี่ยไปสู่การปลดล็อกทางการเงินให้ดียิ่งขึ้นได้นะคะ ต่อมานะคือไพ่ราชินีถือไม้เท้าเนี่ย อันนี้มายมองว่ามันเป็นในเรื่องของ ชื่อเสียงนะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นในเรื่องของการได้รับความเมตตามหานิยม ด้วยนะ จักรวาลเนี่ยกำลังจะจัดสรรนะคะปาฏิหาริย์ในเชิงที่ว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยคุณเหมือนกับจะได้แจ้งเกิดอะหรือว่าได้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นนั่นเองนะคะในด้านความสามารถความเก่งของคุณ โดยมันอาจจะถูกจัดวางมาจากสถานการณ์อะไรบางอย่างนะที่ทำให้เพื่อนของเราเนี่ยได้แสดงออกถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณนั่นเองนะคะ คือมันอาจจะเป็นประมาณว่าคุณเนี่ย สะสมประสบการณ์นะแล้วก็มีความเก่งในตัวเองอยู่แล้วอะในที่ผ่านมาแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เจอโอกาสจังหวะเนี่ยที่จะนำพาเพื่อนๆของเราเนี่ยต่อยอดยิ่งขึ้นไปนะคะทีนี้เนี่ยแหละจังหวะและโอกาสมันกำลังเข้ามาแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่จักรวาลเนี่ยกำลังจะจัดสรรปาฏิหาริย์ให้กับเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นในแง่ของการเติบโตการก้าวหน้าทางการงานการเงินของคุณทางชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ต่อมาเนี่ยมีไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะอัศวินถือไม้เท้าเนี่ยอันนี้หมอไม้ก็มองว่ามันเป็นในเรื่องของการที่ หากใครในที่นี้นะคะคุณรอใครบางคนที่จะ เข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นนะ เนี่ยแหละนะคะจักรวาลนะกำลังจะจัดสรรนะคะให้คนคนนั้นเนี่ยเข้ามาใกล้ในชีวิตของคุณมากขึ้นแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นการที่พูดถึงความสัมพันธ์ที่เป็น long term relationship ที่อยู่กันคนละที่คนละทางเนี่ย อีกไม่ช้านานนี้แล้วนะคะจักรวาลจะส่งจัดสรรสถานการณ์นะคะที่ทำให้คุณกับคนคนนี้ได้ใกล้ชิดได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้มากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะบางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่จะได้พบเจอความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะประมาณว่าคุณไม่ล่วงรู้ได้หรอกนะว่า ภายภาคหน้าเนี่ยคุณกำลังจะได้เจอใครเนาะที่เป็นความรักแล้วก็เมื่อไหร่ถูกไหมแต่เนี่ยแหละสัญญาณออกมาบอกเลยนะสำหรับพลังงานคนโสดก่อนเลยนะมีแนวโน้มมากเลยนะคะว่ากำลังจะมีใครสักคนหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะที่จักรวาลจัดสรรให้คุณนะแล้วก็ดูจะเป็นความรักครั้งใหม่อะที่มี passion มากๆนะด้วยอัศวินถือไม้เท้าเนี่ยเขาเห็นคุณแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกถูกชะตาต้องใจนะคะแล้วก็แบบอยากจะเข้ามานะคะสานต่อความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยแบบจริงจังเลยนะ คือต้องเรียกได้ว่า เพื่อนๆของเราเนี่ย ถ้าคุณมีใครที่เข้ามามากกว่า 1-2 คนนะจะมีสักคนหนึ่งแน่นอนที่เป็นตัวจริงของคุณในนั้นนั่นเองนะคะแล้วสัญชาตญาณของคุณน่ะจะบอกได้เลยจะรับรู้ได้นะแต่สำหรับใครที่เป็นความสัมพันธ์ long term relationship กันอยู่แล้วนะคะคุณกำลังได้ถูกจัดวางนะคะในสถานการณ์บทบาทความรักครั้งใหม่เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ จากที่อยู่ไกลกันก็เหมือนกับจะได้ ย้ายมาอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้กันมากขึ้นแล้วนะคะ ในลักษณะนี้นะ หรือถ้าใครที่มันห่างไกลด้วยเรื่องอุปสรรคบางอย่าง แสดงว่าอุปสรรคนี้กำลังจะถูกเคลียร์แล้วนะคะ จากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะ ต่อจากนี้เนี่ยดูจะเป็นไปด้วยอย่างราบรื่นมากขึ้นนั่นเองเนาะ ทีนี้เนี่ยมาที่กันที่ไพ่เดทนะคะ ไพ่เดทเนี้ยมายรู้สึกว่า เหมือนกับจักรวาลเนี่ยกำลังจัดสรรปาฏิหาริย์ในเชิงที่ว่าทำให้ สิ่งต่างในชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ โดยเฉพาะถ้าในเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยมันดูมีอะไรที่ คุณจะต้องผ่านการผิดพลาดผ่านการผิดหวังหรือล้มเหลวอะไรหลายอย่างในชีวิตมาก่อนนี้แล้วนะคะ ขอให้คุณรับรู้ไว้เลยนะว่า มันได้เวลาแล้วนะที่จะเป็นช่วงแสงสว่างชีวิตของคุณต่อจากนี้ เพราะว่า ในสิ่งตรงนี้ที่คุณได้ความเจ็บปวดความเสียใจมา ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นบทเรียน ในแง่เชิงอะไรบางอย่างให้กับการเติบโตการก้าวหน้าในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยคุณเหมือนกับพอได้ผ่านบทเรียนมากพอ คุณได้ก้าวข้ามมันมาก คุณได้ก้าวข้ามผ่านมันมากพอนะคะ ก็ได้เวลาแล้วนะคะที่เหมือนกับคุณจะเริ่มได้ รางวัลนะคะ ได้ reward ชีวิตของคุณนะ ซึ่งในไพ่5ถ้วยเนี้ยโมไมก็มองว่ามันก็โดดเด่นอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าเป็นในเรื่องของความรักเนาะ หลายๆคนอาจจะไม่คาดคิดเลยนะคะว่าแบบ ในอีกไม่ช้านานนี้นะคะ วันดีคืนดีคุณกำลังจะได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ดูจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อกันได้ยาวด้วยดีแน่นอนนะ ในลักษณะนี้เลย เดี๋ยวโมมาจะขอเปิดอีกแถวหนึ่งเป็นบทสรุปนะคะว่าจักรวาลนะกำลังจัดสรรปาฏิหาริย์ใดเข้ามาสู่ชีวิตเพื่อนๆเร็วๆนี้นะคะ โอเคค่ะ ใบแรกนะ 7 ดาบ The Magician นะคะ โอ้โห เป็นเรื่องที่ดูแบบเซอร์ไพรส์นะเนี่ย The Magician มากับ 7 ดาบนะคะ โอ้ อัศวินถือถ้วย ว้าว ขอต่อเลยนะคะ มี 5 ดาบนะ โอเค แล้วก็ 4 เหรียญนะคะ หมดสรุปเลยนะคะ มายมองว่ามันเหมือนกับ เป็นแนวอารมณ์ว่าภาพรวมชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะเหมือนกับ ได้รับสิ่งดีๆมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่ามันเริ่มคืนกลับสู่ความเป็นธรรมให้กับชีวิตของคุณนั่นเอง สำหรับใบแรกเนี่ยคือ 7 ดาบนะคะ 7 ดาบใบนี้พูดถึงว่า ถ้าในที่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆของเราเนี่ยอาจจะ อารมณ์แบบถูกหลอกลวงมาก็ได้นะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ เคย ผิดหวังเสียอกเสียใจนะคะ หรืออาจจะถูกหักหลังนะคะ จาก คนรู้จักหรือเพื่อนที่คุณเคยมองเขาว่าดีหรือสนิทกับเขาอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยนะ ถ้าสิ่งที่คุณเคยถูกเอาไป ถูกสูญเสียไปนะ จากการโดนหลอกลวงนะคะ เหมือนกับคุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในเบื้องหน้าแบบทวีคูณมากกว่าสิ่งที่คุณเคยสูญเสียไปนะ อันนี้ต้องบอกเลยนะคะ ถ้าในที่ผ่านมาเพื่อนๆของเราเนี่ยก็อยู่ในการที่ ประคองตัวด้วยการประพฤติดีมาตลอดด้วยนะคะ นะ อันนี้บอกเลยว่าเหมือนกับจักรวาลเนี่ยกำลังจะเร่งอะค่ะ เร่งผลลัพธ์นะให้เกิดขึ้นกับคุณนะ ด้วยที่ว่ารู้สึกว่าพลังงานของเพื่อนเราเนี่ย แม้ว่าในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะเจออะไรแย่ๆมาก็ตามนะคะ แต่เพื่อนๆของเราเนี่ยดูเหมือนกับว่าคุณก็สามารถก้าวข้ามมาได้ แล้วก็เป็นในเชิงสามารถก้าวข้ามบททดสอบอะไรบางอย่างในด้านจิตใจของคุณด้วยนะ เหมือนกับมันอาจจะเป็นอะไรที่วัดเหมือนกันนะว่าแบบคุณจะเลือกจมปากกับสิ่งที่คุณสูญเสีย แล้วก็ จะเลือกเป็นในเชิงแบบรู้สึกแย่ รู้สึก โทษโชคชะตา หรือว่ารู้สึก เป็นการเคียดแค้น หรือ เหมือนสาปแช่งอะไรต่อใครไหม ใครที่เขาแบบเข้ามาแล้วทำให้เกิด สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสูญเสียอะไรไม่ดีในอดีตเนี่ยนะคะ หรือคุณเลือกที่จะวางเรื่องราวเหล่านั้นแล้วเดินข้างหน้าต่อไป ด้วยการยังคงประพฤติชอบอะค่ะนะ การคิดดีทำดีการทำความดีในลักษณะนี้นะ แล้วเนี่ยแหละคือสิ่งที่มันได้เกิดขึ้น คุณได้พิสูจน์นะคะ ได้พิสูจน์กับจิตวิญญาณที่ เป็นส่วนลึกอะที่มันเป็นจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ที่แท้จริงอะในตัวของคุณนั่นเองนะคะ มันเลยส่งผลให้จักรวาลเนี่ยเปิดรับอ้าแขนรับนะคะ ที่จะดลบันดาลเนี่ยสิ่งต่างๆนะให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแล้วนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูไพ่ข้างหลังออกมานะ The Magician ใบนี้บอกเลยว่า สิ่งที่จักรวาลเนี่ยกำลังจะจัดสรรนะปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตคุณเร็วๆนี้เนี่ย มันต้องบอกว่าอะไรอย่างแรกหรืออันดับต้นๆเลยอะนะ ที่เพื่อนๆของเราเนี่ยให้ความสนใจ ให้ความสำคัญมี passion แล้วก็มีความรู้สึก enjoy อยู่กับตรงนั้นน่ะ เป็นการที่คุณเติมเต็มพลังด้านบวก อารมณ์ด้านบวกกับสิ่งนั้นบ่อยๆเนี่ย สิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นเข้ามาให้คุณได้สมปรารถนาแน่นอนนะคะ นะ แล้วก็ สำหรับไพ่อัศวินถือถ้วยใบนี้นะคะ อันนี้มายมองว่าเป็นโอกาสเลยนะ เป็นได้ทั้งเรื่องของความรัก แล้วก็เป็นได้ทั้งในเรื่องของการเปิดทางโอกาสความก้าวหน้าให้กับชีวิตของคุณ ที่คุณจะได้รับเข้ามาเลยนะคะ ทีนี้ต่อมามีไพ่5ดาบนะ มันจะบอกว่า ปาฏิหาริย์ที่จักรวาลเนี่ยกำลังจะจัดสรรเข้ามาให้กับชีวิตของเพื่อนเร็วๆเนี้ย มันดูจะเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก มันต้องใช้คำนี้เลย น่าทึ่งมากนะคะ คือบางคนเนี่ยอาจจะพลิกสถานการณ์แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้นะ บางคนน่ะจากที่โสดเหงาหงอยก็อยู่ๆอาจจะมีความรัก มีคนมาเข้าหาแบบ น่าจับตามอง น่าอิจฉาไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แบบเพื่อนของเราจะถูกรักนะ ถูกใครสักคนหนึ่งเข้ามาคลั่งรักแบบตั้งใจจริงจังเลยนะคะ โปรไฟล์ดี อย่างเงี้ย ยกตัวอย่างนะ บางคนก็อาจจะเป็นในเชิงที่ว่า อยู่ๆเนี่ยก็ได้รับความก้าวหน้าโอกาสทองในเรื่องของการงานมานะคะ ก็อาจจะทำให้ใครบางคนในชีวิตของคุณเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมช่วงนี้เพื่อนของเราเนี่ยดูจะโชคดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะ แต่บอกเลยนะคะว่า อันเนี้ยเขาไม่สามารถล่วงรู้ได้ทั้งหมดหรอกนะว่า กว่าปาฏิหาริย์หรือสิ่งดีตรงนี้จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณเนี่ย คุณก็ผ่านอะไรมาเยอะมากเลยนะ ต่างๆนานานะคะ แล้วอาจจะด้วยบุญบารมีด้วยนั่นเองนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ก็เลยเรียกได้ว่า คุณเหมือนกับเป็นผู้ถูกเลือกอะ ไม้ต้องบอกแบบนี้ คุณเป็นผู้ถูกเลือกอะที่จักรวาลเนี่ยกำลังจะดลบันดาลปาฏิหาริย์ให้เกิดกับชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ในขณะที่คนรอบตัวของคุณหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดได้ว่าเขาก็ทำอะไร มาแบบที่เหมือนๆกันคล้ายๆกันกับคุณอะ แต่ทำไมเขาถึงไม่เกิดขึ้นหรือไม่ได้รับนะคะ แต่บอกเลยนะทุกอย่างมันมีเหตุผลมันมีที่มาที่ไปเสมอนะคะนะ โดยเฉพาะมันเป็นเรื่องของพลังงานนะ เป็นเรื่องของพลังงานแล้วก็เป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกแต่ละคนนะคะ ว่ามันจะตื่นได้มากแค่ไหนที่จะส่งผลนะคะ ในเรื่องของการดึงดูดสถานการณ์สิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะ นะ แล้วเพื่อนๆของเราเนี่ย คุณสามารถที่จะทำได้อะ ไม้ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ แม้ว่าตอนนี้ในอะไรหลายๆอย่างในตัวคุณเนี่ยมันอาจจะดูแปลกแยกอาจจะดูแตกต่างกว่าคนอื่นๆทั่วๆไปนะคะ ด้วย มุมมองความคิดที่มันเป็นเชิงละเอียดมากขึ้นนะคะ จากจิตที่ตื่นรู้ของคุณเนาะ แต่เนี่ยมันนำมาซึ่งความคุ้มค่ากับชีวิตของเพื่อนมากๆเลยนะคะ ตรงที่ว่า คุณกำลังจะได้รับเหตุการณ์นะคะ สถานการณ์ต่างๆเนี่ยที่จะแปรเปลี่ยนไปเนี่ยไปในทิศทางที่โอบอุ้ม ให้ชีวิตเพื่อนๆของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ คือเรียกว่าจากจุดที่คุณยกระดับจิตใจตัวเองเนี่ย ตอนนี้ จิตใจที่สูงของคุณเนี่ยมันกำลัง channeling นะคะ กับจักรวาลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ แล้วก็กำลังจะยกระดับชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ไม้ต้องบอกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานปิดท้ายกันนะ ขอเป็นไพ่ Angel Answer นะคะ Angel Answer เนี่ยจะบอกอะไรนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ สำหรับระยะเวลาเร็วๆนี้นะคะ พลังงานนี้โมไมก็เห็นเป็น หลักเดือนนะคะ นะ เร็วสุดเนี่ยเห็นเป็นเข้ามาได้อีก1เดือนต่อจากนี้นะ บางพลังงานก็อาจจะราวๆ4เดือน มีเลข9นะคะ อาจจะหลังจากนี้ไปอีก9เดือนนะคะ มีเห็นเด่นๆเนี่ยเป็น1นะคะ เลข4แล้วก็เลข9เนาะ ที่พลังงานของไมค์รู้สึกจับได้นะคะ นะ บางเรื่องบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเกิดมาแบบไม่ได้เกิดมาในเวลาเดียวกันไงนะคะ สิ่งที่จักรวาลเนี่ยกำลังจัดสรรปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตคุณเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่า1เรื่อง1อย่างได้ แต่จะเข้ามาในไทม์ไลน์จังหวะที่ไม่ตรงกันก็ได้ นะคะ ในลักษณะนี้ โอเค โอ้โฮ ใบแรก perfect timing นะคะ ก็คือชัดเจนมากเลยนะว่ามันได้เวลาของคุณแล้วจริงๆนะคะ ถึงคิว ถึงตาเพื่อนๆแล้วนะคะ ที่จักรวาลนะคะกำลัง ดลบันดาลนะ ให้การ support กับคุณนะคะ compromise นะคะ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ขอให้เพื่อนๆเรานะ รักษาจิต รักษากาย รักษาใจให้ดีนะ จง balance สิ่งต่างให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ในสภาวะจิตใจอารมณ์ความคิดของคุณ บวกกับการกระทำสิ่งต่างในปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวมันจะนำพาไปสู่ทิศทางที่ดีเองนะคะ ไม้ต้องบอกเลยนะว่า อะไรที่มันดีขึ้นแบบนอกเหนือการควบคุมของคุณน่ะ ทุกอย่างมันสามารถเป็นไปได้เกิดขึ้นได้หมด นะ เพราะโลกนี้มันเป็นเรื่องของโลกพลังงาน เป็นเรื่องของจักรวาลนะคะ ในลักษณะนี้นะ Not the right time นะคะ อันนี้ก็อาจจะบอกถึงว่า ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆของเราเนี่ยมีเซนส์ลึกๆนะว่า คุณต้องการที่จะสำเร็จทางนี้จริงๆ คุณมีเซนส์ได้ว่าคุณต้องมาทางนี้จริงๆ แต่ผลลัพธ์มันยังไม่เกิดขึ้น หรือคนคนนี้คุณเซนส์ได้ว่าเขาเนี่ยแหละคือคนที่คุณจะได้อยู่ด้วยกันอนาคต ถ้าเซนส์คุณมันแรงมาก คุณเชื่อขนาดนั้นมากเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่า คนเราจะมีเซนส์จะมีเชื่ออะไรอย่างเข้มข้นได้อะ มันไม่ใช่แค่แบบ มันไม่ใช่แค่มูลที่คุณจะมองเห็นได้แค่ตาเปล่า หรือแบบ เป็นการมโนอะ มายต้องบอกก่อนนะ มันจะแยกออกได้อะ ระหว่างมโนกับเซนส์ที่มันสัมผัสได้จริงๆว่าเนี่ยคือใช่ คุณจะแยกได้อะค่ะ ว่าอันไหนคือมโน อันไหนคือเซนส์ที่มันจับได้ แล้วถ้าเซนส์คุณจับอะไรที่เข้มข้นมากๆว่าอันนั้นน่ะคือใช่ ก็คือใช่นะคะ เพียงแต่ว่าอะไรที่มันยังไม่มา ยังไม่เกิดขึ้น มันแค่ยังไม่ใช่จังหวะช่วงเวลา ที่คุณวาดหวังไว้ในตอนแรกไง แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะรอมานานน่ะ ในก่อนหน้านั้นน่ะ คุณอาจจะรอมาแล้วรอมาเล่า แต่ตอนเนี้ยเริ่มได้เวลาสิ้นสุดการรอคอยแล้วอะในลักษณะนี้นะคะ คุณอาจจะรออะไรบางอย่างนานจนคิดว่าตกลงมันจะใช่หรือเปล่า อย่างเงี้ย หรือมันไม่ใช่อะไรลักษณะเนี้ยนะคะ อันเนี้ยต้องบอกเหมือนไพ่ออกมาเตือนนะ คุณต้องเลิกย้อนแย้งค่ะ คุณต้องเลิกย้อนแย้งกับตัวคุณเองนะ คุณอยากจะสำเร็จอยากจะทำอะไร คุณต้องลุกขึ้นมาแล้วลงมือทำแล้วไปข้างหน้านะคะ อย่ามัวแต่เฝ้าถามนะ สู้เอาเวลาที่สงสัยเฝ้าถามใช่ไม่ใช่อะไรยังไงเนี่ย ไปพัฒนาไปทำสิ่งอื่นน่ะที่มันเกิดขึ้นณได้ตอนนั้นที่คุณควบคุมได้ดีกว่านะคะ ในลักษณะนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวสิ่งต่างมันจะดีขึ้นเองนะคะ เพราะจักรวาลกำลังจัดสรรให้กับคุณแล้วนะ โอเคนะ จะขอปิดท้ายค่ะ เป็นไพ่ Fortune Oracle นะ 1 ใบ โอ้โห คุณได้ไพ่ Wish Your heart desire is ready to come true นะ ก็ชัดเจนเลยนะ เป็นไพ่ที่ปิดท้ายได้ชัดเจนมากๆว่า จักรวาลเนี่ยก็คือกำลังจัดสรรปาฏิหาริย์น่ะที่ตรงกับคลื่นความปรารถนาในจิตวิญญาณของคุณแน่นอน ความปรารถนาคุณจะกลายเป็นจริงอะค่ะเพื่อนๆนะ ก็เป็นพลังงานประมาณนี้นะให้กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ